อะไรมันจะย้อนแย้งขนาดนี้วะครับจำได้ไหมครับคนที่เคยตะโกนลั่นราชดำเนินว่ายิ่งลักต้องลาออกเพราะผู้นำไม่มีคุณสมบัติเพราะมีคลิปเสียงอ้าววันนี้เขากลับมายืนหน้าสื่อแล้วยิ้มหน้าบานบอกว่าแม้ใจอยากลาออกแต่จะอยู่ต่อเพราะประเทศต้องมีรัฐบาลเฉยผมหอยครับ ผมแมนงงโคตรอยากรู้เลยครับว่าถ้าตอนนั้นบอกว่าคลิปเสียงเท่ากับขาดความชอบธรรมแล้ววันนี้คลิปหลุดแบบนี้มันไม่พอให้ลาออกแล้วหรือครับหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องหลักการเลยแต่มันคือเรื่องใครได้เก้าอี้โอ้ยลากเสียงกันท่วนหน้าแตะเบรกไม่อยู่แล้วงานนี้แล้วคนไทยล่ะครับเราต้องจำสั้นลืมยาแบบนี้กันไปเรื่อยๆเห,หรือเราควรเริ่มตั้งคำถามว่า การเมืองไทยมันมีหลักการไหมหรือมีแค่หลักเกา้าฮี้อย่าฟังจนเพลินจนลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสลัดเน่าเล่าข่าวกันนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปโชคดีกันทุกคนนะครับ